สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ Off and Freeday วันนี้เรามาเยี่ยมชมร้าน เอฟ แอนด์ พี อะไรซิ่ง ผมก็จะมาเจอเวฟเป็นเวฟโฮแลมนะ คันนี้ก็จะเป็นทรงเวฟ R
ครับผม
เวฟ R ตรงรุ่นเลยป่ะพี่หรือว่าหรือว่า
ตรงรุ่นเลยครับ
เป็นเวฟ R ตรงรุ่นนะครับ อันนี้คือรถร้านพี่เองนะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมก็จะถาม ล้อหน้าก่อนเลยครับ ล้อหน้าที่เห็นเลยก็จะเป็นซูเปอร์แดก ตัวตัวนี้ก็คือร้านพี่เองเลย
ครับผม
ราคาคู่เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
พัน ต้องครับประมาณ
ประมาณพันสองมันก็จะออกเป็นแนวด้านๆนะครับ
ครับ
ใช่ไหมพี่มันจะอ่า
ใช่ครับผมจะเป็นเขี้ยวด้านครับ
มันจะเป็นแนวด้านๆโช้คหน้าเป็นโช้คตรงรุ่น
เป็นร้อยสิบครับแปลงร้อยสิบ
อ๋อเป็นร้อยสิบ คันนี้ได้ได้ตัดโช้ค
อันนี้ยังไม่ยังไม่ได้ตัดครับ
อ๋อใช้เป็น
อ่าโหลดเหรอ
ใช้เป็นโหลดเอา มันก็จะมีมันก็จะอาจจะเสียดายเฟรมนิดๆหน่อยๆนะพี่เนาะ
ครับผม
ทำไมไม่ตัดอ่ะ
อ่า ยังครับ
<laughs> ระเบิดเฟรมดีกว่า
ครับผมเพื่อทำเดิมครับ
อืม ส่วนจานครับผม
จานเป็นทรงจูปิเตอร์ครับ
เป็นทรงจูปิเตอร์ อันนี้ อ๋ออันนี้อันนี้คือเราไม่ต้องลองอะแดปเตอร์นะพี่เพราะว่ามันเป็นของเวฟร้อย
ใช่ครับผม เวฟร้อยสิบเลยครับ
ร้อยสิบ
ได้จากตรงได้เลยครับ
นี่ คือเราไม่ต้องไปเสียเพิ่ม ชุดอะแดปเตอร์ แต่อะแดปเตอร์ร้านพี่เขาก็มีนะครับ ชุดนี้ จานชุดนี้หน้าร้านเท่าไหร่พี่จานชุดนี้
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ ส่วนปั๊มเป็นปั๊มเต่าทองนะครับ ก็จะมี ชุดขาชุดขาแพงไหมพี่เห็นเขาว่า
สี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
เป็นงานสำเร็จครับไม่ได้งานตัด
อืม ส่วนปั๊ม ปั๊มก็ประมาณเท่าไหร่พี่
ทำอยู่ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยครับ
ก็ใช้ดีนะพี่เนาะ
ใช้ดีครับผม
รถผมก็ใช้ปั๊ม ไซส์นี้อยู่นะ ราคาไม่แพงด้วยก็เบรกก็เบรกดีอะ ส่วนสายถักเป็นของสวิป นี่ ข้อต่อก็สวิปหมดเลยนะครับ ก็อยู่ที่พันปลายๆนะพี่เนาะถือว่าสองพันนี่แหละบางเพราะบางร้านมันก็ราคาไม่เท่ากัน
ครับผม มีอยู่เพราะนี้อันนี้พร้อมวาล์วปลดครับ
นี่เขาจะมีแบบปลดปลดได้นะครับ เออแต่ผมขอขอนอกเรื่องหน่อยหนึ่งนะ มีหลายคน มีหลายคนที่บอกว่าใส่ปั๊มเต่าอ่ะ สายมันชอบถูตรงนี้
ครับผม
แต่สำหรับผมนะผมจะใส่หัวสี่ห้า แต่ก็ก็แล้วแต่แต่คนนะครับ แต่ผมอาจจะใส่หัวสี่ห้าเพื่อที่เราจะเลียกหลีกเลี่ยง สายมันถูมีถูไหม
มีบ้างครับอันนี้มันรถมันพอดีทำทรงโลดมาครับก็เลยไม่ได้ใต้ความจริงมันต้องสั้นกว่านี้
แต่ระยะยุบมันก็จะจะยุบน้อย
ครับผม
โอกาสถูมันก็จะไม่ค่อยมี
อ่า
อ่า แต่บางคนเขาก็ วิ่งเข้าในนี้เลยนะ บางคนก็แต่ก็ต้อง
ใช่ หลบ
โผล่โผล่ช่วงคอนี้อ่า ยางก็เป็น ไซส์ ผมหาไซส์ก่อน มันก็จะไม่เตี้ยมากนะยาง
ห้าสิบกับแปดสิบครับ
นี่ โอเคครับ ด้านหน้าด้านหน้าก็สวยครับ สีเหมือนเปลือกเปลือกรถเลย ต่อไปด้านบน ก็จะเป็นปั๊ม
เป็นอิตาลีสิบเอครับผม
อิตาลีสิบ เอ แต่อันนี้คือยังประกอบไม่เสร็จ
ครับผม
<laughs> พี่เขายังประกอบไม่เสร็จนะยังอยู่นี่ ส่วนประกับ ประกับคันเร่ง
แอคทีฟครับผม
แอคทีฟ หน้าร้านเท่าไหร่พี่ตัวนี้
อยู่ จำราคาไม่ได้เลยครับ
เพราะเพราะอะไรพี่เขาเยอะเขาเยอะจริงครับผมเข้าไปดูแล้ว ปอกแฮน
ก็แค่เป็นอาราเต้ครับ
แต่มันก็กระชับมือนะปอกแฮน
ครับผม
คันนี้ก็ถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับพอดีผมมาถ่ายก่อน นี่ต่อไป อาร์ม อาร์มแจ็คเฮ้ยผมก็เพิ่ง
เป็น
เพิ่งเห็น
อาร์มแจ็คครับผม ที่ร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายครับ
งานก็โอเคนะครับงานชุดนี้ ราคาแรงไหมพี่
ไม่แรงครับผมอยู่ที่ประมาณพัน
อาร์มตัวนี้
ร้อยถึงพันสามครับ
ราคานี้ก็จะมีชุดพวกหางปลาอะไรมาให้เลยนะชุดไอ้ตัวเนี้ย
ครับผม
ก็จะมีโช้คไวเอส แท้ไหมตัวนี้
แท้ครับผม
หน้าร้านเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ประมาณสามพันสามถึงสามพันห้าครับแต่ตัวนี้เป็นตัวเก่าสติกเกอร์ครับ ถ้าเป็นตัวใหม่จะเป็นเลเซอร์แล้วครับ
ผมไม่แน่ใจอ่ะมันมีตัวอย่างเงี้ยที่ว่าเลิกผลิตแล้วใช่ตัวนี้ปะ
ใช่ครับผม
ที่ว่าเลิกผลิตแล้วนะ
เป็นตัวสติกเกอร์ครับ
ส่วนชุดหลังก็ ชุดหลังเป็นของ ร้อยสิบ
ครับผม
ก็จะเป็นน่าจะเป็นดุมเบิร์กนะพี่ ตัวนี้
ครับผมนัมเบอร์ครับ
ยังไม่คลิปเลย ที่นี่ก็รับเบิกพวกอะไรด้วยเนาะ
รับเบอร์ครับ
ส่วนมือลิง เป็นมือลิงสายฟ้านะครับ นี่ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่า อันนี้ จุบก็จะ
จบนี้เป็นอาคมครับ
ของนาคมนะ อันนี้ก็จะเน้นพวกน็อตหัวเฟืองนะคมเพราะพี่เขาก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย
ครับผม
นี่ เออร้านพี่นี่รับส่งพวก อี เอ็ม เอส ป่ะ เพื่อมี
ส่งครับผม
ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซพี่เขานะ ให้เป็นเพจดิเนาะ
เป็นเพจครับเพจร้าน
อ่า เนี่ยนะที่กำลังขึ้นเนี่ยนะครับด้านซ้ายมือ เกิดสนใจอะไรชิ้นไหนก็ทัก ในเพจพี่เขาได้เลย ส่วนเตเต้พักเท้า เป็นตรงรุ่นเจาะ
ครับผม
ตัวนี้
แผลเจาะครับ
แถเจาะ มีสับไหมหน้าร้านที่มีสับ
มีครับผม
แต่ก็ต้องดูสภาพด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
เพื่อนๆที่จะมาสับก็ แตกหักคือไม่เอาแน่นอน ถ้าสับเลยอยู่ที่เท่าไหร่สับกับขาด
สับเหลืออยู่ที่ประมาณไม่เกินแปดร้อยครับ
คือคือสับนี่คือราคาสับถ้าขาดก็ต้องพันกว่าอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับผมขาดพันกว่า
ส่วนสเต็ปเครื่องเลยดีกว่า
รถตอนนี้ยังไม่เสร็จครับผมทำเป็นห้าเก้าชักห้าครับ
คาบูผมเห็นเปลี่ยนคาบูแล้ว
ครับผม เอ็นโฟครับผม
นี่ แต่ตอนนี้ก็คือยังวิ่งไม่ได้นะพี่เนาะ
ครับผม
อืม อ๋ออันนี้งานแจ็คเขาจะมีพวกนี้ด้วยเนี่ย
มีครับผม
ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเบาะ จะบอกนะว่านี่ก็ของแจ็คด้วยเนี่ย
เบาะแจ็คครับผม
คืองานเดียวกับ พวกอาร์มพวกอะไรปะ
ครับผมงานเดียวครับ
โอ้ยเขาเขาเอาหมดเลยเนาะ
มีเกือบทุกอย่างครับ
อืม
ทางร้านมีเกือบหมด
ส่วนท่อคันนี้เป็นผ้าอะไรพี่
เป็นผ้าเปิดครับ
ก็คือก็ลั่นแน่นอนนะครับ
ร้านแน่นอนครับ
นี่ดู โอเคครับคันนี้ ดูคอซะก่อนนี่ สามสิบอัพ
ครับผมสามสองครับ
โอเคครับ คลิปนี้ ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ส่วนคลิปหน้าจะมีรถอะไรนำเสนอ ก็อย่าลืมเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็สวัสดี ขอบคุณพี่มากด้วย ขอบคุณพี่เจ้าของร้านด้วย
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณร้าน เอฟ แอนด์ พี อะไรซิ่งดอนเจดี อย่าลืมเข้าไปดูในเพจเขานะ
ฝากด้วยครับ
ของเยอะของเยอะ ของเยอะ โอเค คลิปนี้สวัสดีครับผม